สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่บางแสนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษสำหรับผมเลยนะครับ นานๆจะได้ออกมาเที่ยวสักทีนะครับ วันนี้เราก็จะ ตระเวนไปเรื่อยๆนะครับ ไปหาของอร่อยๆกินไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย เราจะต้องมีวัตถุดิบถ่ายภาพที่เจ๋งๆนะครับ ลองดูว่าทริปนี้ของผม1วัน1คืนเนี่ยจะได้อะไรที่ ไปส่งขายบ้างนะครับ แล้วตามกันไปดูครับผม อันนี้เราก็แวะปั๊มกันอยู่นะครับ มีร้านอาหารตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันนะครับ สำหรับมาตลอดทาง ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านโกปีสีชานะครับ ก็คือร้านโกปีนี่มันมาจาก คนใต้นะครับ จะเรียกพวกชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะโกปีผมก็ไม่ค่อยถนัด แต่ว่าน่าจะเป็นร้านอาหารแบบ สไตล์จีนๆนะครับ ก็ สไตล์จีนๆแล้วก็ บรรยากาศน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชิมรสอาหารกัน ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรถ่ายบ้าง แต่ว่าไม่ได้เอากล้องมาอาจจะเป็นกล้องมือถือนี่แหละครับ ชื่อร้านโกปีสีชานะครับ
ไปเล่นทะเลเหรอ อะไรอ่ะ
ไปเลยกันไปเลย
ไปเลย
เรามีติ่มซำด้วยเอาสัก นิดหน่อยละกันกลัวว่าโอ้เขามีหลาย อย่างนะ มีหลายอย่างมากครับติ่มซำที่นี่ แต่เป็นร้านอาหารแนวจีนก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะแบบนี้ฮะ เอาสัก นิดนึง อันนี้ เอาอย่างเดียวดีกว่าไหม ไม่กิน เราตักออกนะครับ
อ๋อเป็นจีนนะ
ต้องไปใส่เค้กก่อน
กินใหญ่เลยเดี๋ยวมันหิวแน่ แน่เลย
ร้อน
พี่มิ้วหันมานะคะ ที่เขากินกันเป็นอาหารเช้าอ่ะ
ไป เนี่ยมีหมดเลย กล้องอยู่ในรถ แค่ที่แรกก็พลาดไปแล้ว
อ๋อเพื่อนพวกนี้ไปขายได้เนี่ย
เออโหนี่โคตรเก๋เลย เมื่อกี้ใช้มือถือถ่ายนะครับ texture บางตัวก็โอเค เมื่อกี้ก็ไปกิน ไข่กระทะแล้วก็ไข่ลวก คุมอาหารครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยกินอะไรเยอะจริงๆมันมีติ่มซำแล้วก็มีหลายอย่างมากๆให้เลือกนะครับบากุเต๋พวกอาหารเช้าอาหารจีนนะครับโจ๊กข้าวต้มอะไรอย่างนี้นะครับก็มาลองกันได้นะครับโกปีสีชานะครับไปละเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟาร์มจระเข้พัทยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะได้วัตถุดิบอะไรจากสถานที่นี้ด้วย สถานที่นี้บ้าง <laughs> อ่ะให้ดูบรรยากาศกัน บรรยากาศก็ ทั่วไปนะครับ อธิบายไม่เก่งว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ข้างหน้าจะมี แตงกวานะครับกล้วย มียีราฟมี ม้าลาย ช้างนะครับเดี๋ยว กล้องหลังให้ดูดีกว่า ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในตัวฟาร์มจระเข้นะครับ อันนี้ในส่วนของทางเข้า ก็มีพวก ของที่ระลึกทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเป็นเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว กี ขอกล้องหน่อย เมื่อกี้ก็ได้มา3รูปนะครับ ก็คือเป็นแท่ง เหมือนแท่งหินแท่งต้นไม้นะครับเขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ เราได้ texture อีก1อันนะครับนี่ผมว่าน่าสนใจนะครับนี่ เดี๋ยวจะใช้กล้องเลนส์ถ่ายตรงนี้ จะจิกกล้องแล้ววะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโซนนกโซนนกนกยูงนกเงือกนกกกนก เหมือนนกกระจอกเทศนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เป็น ที่เหมือนไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าก็จะมีวิวอ่ะเจอวิวหนึ่งแล้วอันนี้น่าจะเอาไปทำเป็นวูดเด้นได้เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเห็นปะ ข้างหลังนะ ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่แรก ของทริปนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวมีเรือด้วย มีเรือ นี่มีเรือตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเอากล้องมาส่องๆดู อันนี้เขาให้อาหารจระเข้นะครับ โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก ดูหัวดิหัวใหญ่มากครับทุกคน <laughs> ทุกคนดูตรงกรงตรงนี้ดิทำไมเขาถึงกั้นสองชั้นดูดิ ดูจระเข้มีทุกที่แล้วแต่ละตัวตัวใหญ่มาก นี่คือกล้องผมมันระยะแบบอันนี้นะ แต่คือในสายตาจริงๆคือตัวใหญ่มากครับ ผมไม่เคยเห็นจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้โห นี่ถ้า หนียังไงเนี่ย เนี่ยข้างใต้ก็มีข้างใต้ก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม โหมีโหตัวใหญ่มาก เห็นแล้วอึ้งเลย นี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับกับฟาร์มจระเข้ที่พัทยานะครับ ก็ มีจริงๆมีสัตว์เยอะแยะมากมาย มียีราฟมีหมี มีเสือแล้วก็จระเข้นะครับ เป็นไฮไลท์เป็น เขาเรียกว่าทีเด็ดของฟาร์มแห่งนี้นะครับ เพราะตัวจระเข้ตัวใหญ่มากนะครับ เพียงแต่ว่า vlog ของผมเที่ยวอย่างนี้เนี่ย <laughs> เราจะไม่ได้เน้น ถ่ายสัตว์อะไรเยอะแยะมากมาย ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะหลายคนผมมั่นใจว่าอยากจะมาดูว่าเอ้ยได้ภาพอะไรกลับไปขายบ้างมากกว่าใช่ไหมก็อย่างที่เห็นนะได้แค่ texture แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ก็เก็บไปก่อนมันก็ค่อนข้างจะคิดว่าพอจะขายได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่ามีกี่โหลดนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวก็ไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ ก่อนกลับครับทุกคนผมเจอลำต้นของต้นอะไรเนี่ยต้นเหมือนต้นปาล์มปะต้นปาล์มใช่ไหมกี อันนี้ต้นปาล์มไหมแต่ลำต้นมันสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย texture ตรงนี้ไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Underwater World นะครับผมเอ้ย Underwater World เออใช่นะครับ ก็เหมือนเป็นอุโมงค์ให้ดูสัตว์น้ำสัตว์ทะเล ปลาหมึกปลาฉลามนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ไปขายนะครับ เอามุมนี้แล้วกันนะ อุโมงค์น้ำ ว้าว อันนี้ถ่ายเดี๋ยว ปลากระเบนเราได้เต็มๆเลยอะ
มันยิงยิ้มนะปลากระเบน
เราแพนตัดกล้องตามเลย เดินไปเลย โอ้ ข่าวชั่วเลย
อันนี้ชมพูอันนี้เขียวลูกหยี
ไม่ได้รูปครับถ่ายกบให้ดูแล้วกัน เงียบเงียบเงียบ อันนี้ก็เป็นหน้าตาโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะครับ คูด้า โรงแรมคูด้า อ่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวเจอกันบนห้องกัน เขามีเครื่องชงกาแฟนะครับ มีลาเต้ flat white คาปูชิโน่ มอคค่า กาแฟดำ กาแฟดำอ่อน ช็อกโกแลต
ข้าวไปเลย
เอาเลย
หยิบข้าว
ขออนุญาตรีวิวห้องนะครับตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้ว นี่ห้องของโรงแรมกูด้านะครับ ก็ ทำเป็น กำแพงหินนะ ข้างบนเนี่ย ข้างบนหัวเตียงนะครับ เดี๋ยวอันเนี้ย เป็น texture นะครับ ดูก็น่าสนใจดีนะครับ จริงๆก็มีทั่วไป เพียงแต่ว่าเราก็ถ่ายไปเนาะ ไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายส่งซะหน่อย นะ มันเป็นแบบสไตล์ loft นะครับ ราคาก็พันต้นๆนะครับ ก็ห้องน้ำจะติดกับประตูทางเข้าเลย ก็โอเคครับผมห้องน้ำก็กว้างพอสมควรนะมีไดร์เป่าผม คีย์การ์ดนะครับปกติ แล้วก็มีไฟทั่วไปนะครับแล้วก็ นะครับมีทีวีเชื่อม YouTube อ่ะ Wi-Fi นะ แอร์เรียบร้อยเอ้ยตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้เป็น ระเบียงเล็กๆนะครับ อ๋อระเบียงนี่ไปข้างนอกเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับเป็นโรงแรมใหม่นะครับยังทุกอย่างยังใหม่ๆนะก็สวยดี